ดูดีมาก
มือคนกันทานกันมากค่ะ
จะขอพีชีพด้วยกากหมูถ้วยน้ำจิ้มอ่ะต้องใหญ่เท่านี้นะกูโกรธนะเอาจริงๆเฮียเชล I love สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างและนี่คือรายการว่างไปมูนะครับ หยอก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 อันนี้ไม่ใช่รายการว่างไปมูจ้ะแต่มาจอดรถหน้าศาลเจ้าเฉยๆจ้ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินอะไรวันนี้ไปกินหมูกระทุเอ้ยไม่ใช่หมูกระทะเอ้ยไม่ใช่เอ้ยถูกแล้วเอ้ยหมูหมูอะไรหมูแบบ หมูกระทะปิ้งย่างที่อยู่หลังศาลเจ้านะจ๊ะเป็นหมูกระทะที่คนเขารีวิวกันว่ามันอยู่หลังศาลเจ้านะตอนนี้เราออกประตูด้านหลังศาลเจ้ามา นี่ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ พี่โจ๊ก มีคิวเหรอ
ยาวเหยียด
โอ้ my god นี่ตอนนี้เรายืนอยู่ด้านหน้าของร้านเฮียเชลหมูกระทะนะจ๊ะเป็นรีวิวที่เขารีวิวกันว่าเป็นหมูกระทะสุดอร่อยหลังศาลเจ้านะไม่รู้ว่าอร่อยเพราะว่าได้พึ่งบุญบารมีศาลเจ้าด้วยหรือเปล่าแต่ไม่รู้ล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันนะครับที่นี่ก็เป็นหมูกระทะที่กำลังฮอตฮิตมากเพราะว่าตอนนี้มาตอนห้าโมงเย็นปุ๊บก็คือยังไงเอ่ยได้บัตรคิวจ้ะ คิวที่หกจ้ะหกหรือเก้าวะเนี่ย เนี่ยเขาบอกเขาบอกรอประมาณห้าคิวแต่ได้คิวที่หกนะก็เดี๋ยวรอคิวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างรอโต๊ะนะจ๊ะก็จะมาบอกราคาก่อนที่นี่เขาไม่ได้เป็นบุฟเฟ่หมูกระทะนะที่นี่เขาขายเป็นเซต ก็จะมีเซตเล็กเซตกลางเซตใหญ่สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ แล้วเดี๋ยวมาดูดีกว่าวันนี้เราจะกินเซตไหนกันห้าร้อยห้าสิบ กินเซตใหญ่สุดเดี๋ยวจะดูว่าในเซตได้เยอะขนาดไหนนะ โอ้ my god ทุกคน ตอนนี้รอมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงละ อย่าหาทำนะมาร้านดังช่วงเวลาคนมากินข้าวห้าโมงเย็นวันเสาร์ ต้องมาวันธรรมดานะจริงๆร้านนี้ไม่ได้อยู่ไกลบ้านเลยบอกก่อน เออ เนี่ยมาจากบ้านประมาณกิโลครึ่งถึงละ แต่ดันมาเวลาที่แบบทุกคนออกมากินจ้ะ เดี๋ยวต้องไปรอดูนะว่าอร่อยคุ้มการรอหรือเปล่านะ นี่ทุกคนเดี๋ยวอุ้ยทุกคนได้คิวแล้ว แต่เขาให้นั่งติ๊กก่อนนะ มันก็จะเป็นเมนูแบบนี้อย่างนี้มานะ ก็มีแบบให้เลือกเป็นเซตก่อนชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลาง แล้วก็พวกหมูสามชั้นอะไรแยกต่างหากได้อีกนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเลือกดีกว่า เอาไหม
เท่าไหร่อีกอ่ะ
เอาชุดใหญ่ไปเลย ชุดใหญ่ พี่โจ๊ก พี่โจ๊กจะปุกกินโค้กซีโร่หรือว่าเป๊ปซี่โค้กซีโร่ เอาอะไรเพิ่มไหม
อะค่ะ
เอาอะไรเพิ่มไหมอุ้ยได้โต๊ะแล้ว ไปเอาโต๊ะก่อน ได้โต๊ะแล้วนะทุกคน ใหญ่ๆ ใหญ่ๆฮะขอนั่งฝั่งนู้นขอนั่งฝั่งนู้นจะได้ไม่เห็นใคร โอเคเรามาสรุปกันดีกว่าเมื่อกี้สั่งอะไรบ้าง ก็สั่งสั่งชุดใหญ่ไปนะห้าร้อยห้าสิบบาท ก็จะได้เป็นเซตใหญ่พร้อมเป๊ปซี่หรือโค้กเลือกได้สองขวด แล้วก็สั่งหอยจอทอดไป แล้วก็สั่งข้าวผัดกระเทียมไป แล้วก็สั่งยำกุ้งสดไปนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรารออาหารมาแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคนดูนะว่ามันน่าอีสขนาดไหนนะ โอเค ที่นี่ก็จะมีน้ำจิ้มหมูกระทะ น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ที่จะบอกเลยว่าที่ร้านหมูกระทะร้านไหนที่เด็ดที่ดีจริง ๆ ก็คือถ้วยน้ำจิ้มอ่ะต้องใหญ่เท่านี้นะ อย่ามาแบบเป็นถ้วยน้ำจิ้มแบบจุปูจุปูแบบเล็ก ๆ นะ กูโกรธนะ เอาจริง ๆ เหมือนร้านที่แล้วที่ไปอ่ะ คือเข้าใจมา เข้าใจมาการมีถ้วยน้ำจิ้มใหญ่ๆอย่างเงี้ย เวลาเราจุ่มหมูชิ้นใหญ่ ๆ ที่เราย่างลงไปอ่ะ มันได้เต็มๆไง เข้าใจปะร้านหมูกระทะทั้งหลายที่ยังใช้ถ้วยน้ำจิ้มเล็กอยู่ เปลี่ยนเดี๋ยวนี้นะมาแล้วจ้าเซ็ตห้าร้อยห้าสิบเนาะ นี่ได้เยอะนะ เยอะอยู่นะ อุ้ยกุ้งแกะให้ด้วยอ่ะ ชอบ อุ้ยปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก กุ้ง
ที่นี่ดี
กุ้งก็แกะให้ดูสะอาดด้วยเนาะโอ้แล้วนี่หอยจ๋อ นี่คือหอยจ๋อทอด ผักและน้ำจิ้มตุ่งๆนะจ๊ะ อืมกระทะใหญ่มาก กระทะใหญ่มาก เอาน้ำจิ้มไปเติม อุ้ยยำกุ้งสดใส่ไหลบัวด้วยอ่ะ
เลิศนะที่เนี้ย
กรอบๆนะจ๊ะอุ้ยแล้วดูแบบ กุ้งเด้งมากนี่ ยำกุ้งสด นัวๆนะขอชิมแล้วนะครับ อืม
อร่อยเนาะแซ่บ
อืม
แซ่บมาก
อุ้ยยำยำแซ่บ อุ้ยแล้วร้านนี้ก็ดีตรงที่ผักเขาหั่นมาด้วยอ่ะ ไม่ต้องมาฉีกเองเหมือนแบบร้านอื่นๆฉันชอบเนี่ยไม่ต้องมาฉีกเองเลยเขาหั่นมา ทำได้ดี
ไอ้ต้นอย่างเงี้ยทำดีเลยนะเนี่ย
เฮียเชลทำได้ดีมาก เฮียเชลหมูกระทะเธอทำได้ดีมาก I love เฮียเชลนะ หอยจอทอดนะจ๊ะ หอยจอทอด อืมหอยจออร่อย เฮ้ยใช้ของดี อืมอร่อยชอบ อืม I love เฮียเชลแล้วอะ แกร้านนี้คืออร่อยมากอะ
ใหญ่ด้วย
ทุกอย่างเลยอะแล้วกระทะใหญ่ทุกอย่างดูสะอาดไปหมดเลยอะชอบ ทุกคนนี่คือสามชั้นนะ
เอาโจ๊กทีไม่เชื่อ
และที่บอกว่าถ้วยน้ำจิ้มมันต้องใหญ่อย่างนี้นะทุกร้านเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาจุ่มลงไปเงี้ยมันแบบ เข้าใจปะ มันแบบได้ทั้งชิ้นนะ อืม
หนูยังจับไม่คาว
อุ้ยน้ำจิ้มดีอ่ะเราเอาน้ำจิ้มมาสามอย่างตะเกียบผสมกันหมดเลยเว้ยดูดีมาก สุดยอดเฮียเชลสุดยอดนี่ทุกคนนี่คือตับลวกที่เป็นลวกมาเมื่อกี้จ้ะจิ้มกับน้ำจิ้มนั้นถ้วยใหญ่แบบนี้นะจุกๆไปเลย อืม
ตับไม่คาวนะ
อืมตับไม่คาวเลยอ่ะ
อืม
มีลวกแบบเดียวเองอ่ะ
ไม่มีเลือดไหลออกมาด้วย
อืม อร่อยจริงๆจานเนี้ยยำกุ้งสดมาต้องสั่ง
ดูกุ้งด้วยดูกุ้งด้วย
กุ้งเด้งกุ้งแน่น น้ำยำอร่อย สดน้ำยำให้ดู อืม มาชิมหมูกระทะจ้ะ มาแบบเกรียมๆจิ้มน้ำจิ้มลงไป อืม อร่อยอะหมูหมักเขาอร่อย เขาหมักแบบไม่เค็มเกินไปด้วยนะ อืม นี่นะเราต้มวุ้นเส้นลงไปแล้วก็ตอกไข่ลงไปแบบนี้จ้ะ นี่เดี๋ยวรอไข่สุกอีกนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเราจะเอา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะวุ้นเส้นกับไข่ เอายังไงให้มัน เอายังไงให้มันเป็นสวยๆเหมือนรูปอ่ะ
มือคนกันทานกันมากค่ะ
เออ อู้ ดูน่าอีสมากมันน่าอีสมาก มาจะกินดีกว่า มากินดีกว่าครับ มาเราจะมาคลุกไข่กับวุ้นเส้นของเรากันนะจ๊ะเป็นไข่แดง คลุกมันเข้าไป เป็นไข่อองเซ็น แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไป ราดไปเยอะๆเลยราดไปเยอะๆเลยอย่างนี้ ราดไป เอาอีกสักช้อน ราดไป แล้วก็คลุก มา ร้อน คอ ที่เข้าคอ อร่อยอ่ะ ไม่ได้กินแบบ ร้านหมูกระทะที่แบบกินแล้วจอยแบบนี้มานานมากแล้วคน อร่อยขนาดต้องสั่งมาเพิ่มเลย ตับคือดีมาก ตับไม่คาว ตับไม่เลือด ลวกนิดนึงแล้วจิ้มกินแซ่บอร่อย เดี๋ยวขอกินต่อแล้วนะครับ คือน้ำยำเขาดีมากจนเรา adapt คือเอาปลาหมึกกับแมงกะพรุนที่ต้มมามาคลุกกับน้ำยำทำกันได้นะ เป็น trick การกินหมูกระทะร้านนี้นะจ๊ะ น้ำยำเขาเด็ดมาก
อันนี้ด้วยด้วย
บะหมี่บะหมี่หยกแบบเนี้ยเส้นแบนเราก็ top ด้วยกากหมูตายห่า สวรรค์อะ แล้วก็อันนี้อะไรนะ กุ้งแช่น้ำปลา นี่คือไม่จบง่ายๆนะ มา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 ขอชิมหน่อย กุ้งแช่น้ำปลานะจ๊ะ ทานแล้วนะครับ อืม โจ๊ก อร่อย อร่อยมาก คุณเฮ้ยที่นี่เขาทำน้ำยำดีมากอ่ะ โอ้ ทำได้อย่างนี้เปล่า โอ้ยที่นี่เธอคือแบบเมนูยำเขาต้องเด่นมากอ่ะ ใครมาต้องสั่งเมนูยำนะ ยำอะไรก็ได้ขอให้ยำ ฝีมือแม่ครัวยำดีมาก นี่ทุกคนจะขอพีชีพด้วยกากหมู มันคือมันหมูที่เกียมแล้ว จะขอพีชีพให้ทุกคนดู จะเป็นยังไงนะ
เริ่มไม่ไม่ไม่เริ่มไม่นี่กันละ
อืม อร่อย
ใส่น้ำจิ้มเข้ามาซะเยอะแยะ
เฮียเชล อร่อยมาก สุดยอด I love ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ร้านหมูกระทะ จะอยู่ใกล้บ้านขนาดเนี้ย
ว่า
โอ้ my god ทุกคน
มันน่ะวุ่นวายแต่กับกู
นี่คือร้านหมูกระทะ ตอนนี้ให้เป็นอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้
อุ้ยอาจช่วยไปดูโพสต์อุ๋ยหน่อยได้ไหมนู่นนี่
เฮียเชลหมูกระทะนะจ๊ะ ซอยเจริญนครสี่สิบหก ดูดิกินเกลี้ยงมากอ่ะ แบบไม่เหลือจริงๆอ่ะ อันเนี้ย enjoy มากจริงๆร้านเนี้ย สุดๆ นี่ทุกคนนี่คือราคาที่กินวันนี้นะจ๊ะ หนึ่งพันสิบบาท ถูกมาก ถูกสุดๆป้าทุกคนกินอิ่มแล้ว อิ่มมากตอนนี้ โอ้ my god ทุกคน ร้านเฮียเชลหมูกระทะเจริญนครสี่สิบหกนะ มันคือของดีฝั่งธนจริงๆ ตอนนี้ให้เป็นหมูกระทะอันดับหนึ่งเลย อร่อยมากๆ น้ำจิ้มแซ่บแล้วก็ hygiene ดีคือสะอาด หมูดีหมักดีไม่เค็มเกินไปน้ำซุปก็ดี ถ้วยน้ำจิ้มก็ใหญ่ ชอบมากๆ แล้วก็ เมนูยำทั้งหลายนะ เมนูยำขอบอกเลยถ้ามาต้องสั่ง ยำกุ้งสดมีแบบปลาร้ากับไม่ปลาร้านะ กุ้งแช่น้ำปลาก็ดีในราคาแค่หกสิบบาทเอง กุ้งตัวใหญ่กุ้งเนื้อแน่น
ของยำทุกอย่างที่นี่หกสิบบาท
เด้งมาก อร่อยมาก คือดีมากๆเลย ชอบมาก ตอนนี้ให้ร้านหมูกระทะเฮียเชลเป็นร้านหมูกระทะที่หนึ่งของช่องชีวิตฮีว่างเลยนะครับ เอาไปเลยจ้าให้เลยจริงๆ ดีทุกอย่างเลยอ่ะ ไม่เคยกินหมูกระทะแล้ว joy ขนาดนี้มานานมากๆแล้วอะร้านนี้ทำให้กินหมูกระทะแล้วแบบ joy มากๆนะทุกคน ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับกับเฮียเชลหมูกระทะเจริญนครสี่สิบหกนะครับ มาจอดได้ในนี้นะ ถ้ารถไม่เต็มอ่ะมาจอดได้ใน เอ่อศาลนะครับศาลเจ้าศาลเจ้าตระกูลลิมหน้าปากซอยนะจ๊ะ
ศาลเจ้าศาลตระกูลลิ้ม
ยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะ กับช่องชีวิตฮีว่างกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปิ้งปองปิ้งปองปิ้งปองด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะครับขึ้นรถกลับกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายครับทุกคน